สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงความรักของชาวราศีพิจิกในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมนะคะ เป็นการดูแบบภาพรวมนะคะ ไม่ได้เน้นไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งเนาะ ใครอยากรู้ตัวเองอยู่ราศีอะไรนะคะ ช่องของเมย์แบ่งวันที่ตามฝั่งตะวันตกค่ะ รายละเอียดต่างๆมีให้ไว้ใต้คลิปหมดแล้ว ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวรบกวนแอด Line ไอ ดี ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ ก็คลิปนี้นะคะจะแบ่งเป็นสอง part นะ คนโสดแล้วก็คนมีคู่นะคะ คนโสดคือใครนะคะ คนโสดคือคนที่โสดจริงๆ ไม่มีแฟนไม่มีคนคุยนะคะ หรือมีคนคุยสถานะไม่ชัดเจน ก็ยังถือว่าโสดนะคะ ส่วนคนมีคู่คือคนที่ชัดเจนแล้วในสถานะว่าเราเป็นแฟนกันนะคะ หรือบางคนอ่ะแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วนะคะ ก็คือว่าเป็นคนมีคู่เนาะ โอเคนะคะ เมย์ขออนุญาตมาเริ่มกันที่คนโสดก่อนนะ ความรักราศีพิจิก คนโสด ความรักของชาวราศีพิจิก สำหรับคนโสดความรักเป็นอย่างไรคะ Judgement หรือไพ่คามาขึ้นมานะคะ ไพ่สองถ้วยขึ้นมานะคะ มีโอกาสจะมีคนเก่าๆกลับมานะ ไพ่ Temperance อาจจะเป็นชาวราศีธนูนะคะ มีโอกาสจะได้ reunion ค่ะ หรือ return กับคนรักเก่านะ เพราะไพ่มันขึ้นมาสามใบค่อนข้างจะชัดเจน คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ไปไปมาๆกันตลอดนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ ไพ่ The Emperor ขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นชาวราศีเมษได้ คนคนนี้ค่อนข้างจะชอบ control นิดนึงนะ เขาชอบให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปในทิศทางที่เขาต้องการนะคะ น่าจะเป็นคนที่จบกันไม่เคยขาดนะคะอ่ะอาจจะพูดเหมือนเคยจบเคยจบนะคะ เหมือนประมาณว่าจะจบจะจบจะเลิกจะเลิกแต่สุดท้ายก็ติดต่อกันกลับมา มันมีโอกาสที่คุณทั้งคู่เนี่ยจะปิดวงจรจะจบวงจรเก่าๆที่มันไปไปมาๆแล้วมันจะมีอะไรที่มันดีขึ้นในอนาคตนะ ดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรต่อคะสำหรับชาวราศีพิจิกที่เป็นคนโสดเก้าถ้วย ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่คุณต้องการมากขึ้นค่ะ Justice ขึ้นมามันจะแฟร์มากขึ้น อะไรที่มันไม่ดีในอดีตไพ่ห้าถ้วยขึ้นมานะคะ เมย์ว่าสุดท้ายแล้ว คามานะคะ หรือกรรมจะตอบแทนผลนั่นเอง ถ้าในกรณีที่เขาทิ้งคุณไปในอดีต หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของความรักสามเศร้าไม่ชัดเจนในอดีต คนคนนี้ทำให้คุณเสียใจ มันเหมือนเป็นช่วงที่เขาได้เรียนรู้ความผิดพลาดนั้นแล้ว เขาได้เรียนรู้ว่าเขาทำผิดอะไรมาบ้างนะคะ แล้วกลับมาหาคุณคราวนี้เขาจะแฟร์กับคุณมากขึ้น แล้วมันจะดู ดูเป็นอะไรที่ ที่คุณได้เปรียบ แล้วมันเป็นอะไรที่คุณต้องการนะคะ แต่ว่าไพ่เจ็ดเหรียญขึ้นมานะคะ กับไพ่คิงถือถ้วยขึ้นมา คุณยังจำเป็นจะต้องนิ่งนะคะ จะต้องอดทน จะต้องรอไปก่อน คุณอย่าเพิ่งแสดงอาการอะไรออกไปให้ชัดเจนเนาะ เก้าเหรียญ The Devil ขึ้นมานะคะ ยังให้ระวังพฤติกรรมเก่าๆนะคะ เรื่องเก่าๆ ที่ยังแก้ไขไม่ได้ อันนี้ให้ระวังนิดนึงนะคะ ไพ่ถึงบอกว่าให้อดทนรอไปก่อนนะคะ เก้าเหรียญขึ้นมาบอกว่าให้คุณดูแลตัวเองเหมือนที่คุณเคยทำค่ะ สตรองทั้งภายนอกและภายในนะคะ จะเป็นช่วงที่คุณยังจะต้องใจแข็งนะคะ แล้วก็ให้เขานะคะ ดูพฤติกรรมเขา ให้เขาลงทุนลงแรงกับคุณมากแค่ไหน ถ้า เขากลับมาแต่ยังทำตัวเหมือนเดิม นิสัยเหมือนเดิม ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยว่าอันนี้ก็แล้วแต่คุณนะว่าคุณจะกลับไปหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าคุณเห็นว่าเขาอ่ะมีพฤติกรรมที่ดีมากขึ้น อะไรนิสัยเก่าๆแย่ๆ เริ่มเคลียร์หรือว่าเริ่มดีขึ้นนะคะ มันก็มีโอกาสที่ ที่คุณจะให้โอกาสเขา แต่ว่าถ้า ถ้าเขากลับมาในรูปแบบเดิม อันนี้เมย์เตือนไว้นิดนึงว่าไพ่ The Devil ขึ้นมานะคะ มันก็อาจคนคนนี้อาจจะทำอาจจะกลับมาทำให้คุณทุกข์ใจใหม่ได้นะคะ เพราะมันเป็นการดูแบบภาพรวมเนาะ มัน มันไม่ได้ ไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ <coughs> มันไม่สามารถจะเป๊ะได้ขนาดนั้นนะคะ ไพ่ The Star ขึ้นมา มันมีโอกาสนะคะ ยังมีความหวังอยู่ในความสัมพันธ์นี้ มีความหวังอยู่กับคนคนนี้นะคะ ไพ่สิบไม้เท้า หกไม้เท้า เด็กถือไม้เท้าสี่เหรียญ แม้ว่ามันจะเป็น energy ที่มันจะค่อนข้าง flow ได้ดีมากขึ้น ค่อนข้างจะค่อยๆไปได้มากขึ้น มันจะเบาขึ้น มันจะดีขึ้น มันอาจจะได้ คุณและเขาอาจจะกลับมาเป็นในลักษณะที่ว่า อ่า เริ่มทักมาคุยกันก่อน พื้นฐานทั่วไปนะคะ เหมือนทำความมารู้ กลับมาทำความรู้จักกันใหม่ เป็นเพื่อนกันใหม่ เป็นคนคุยกันใหม่นะคะ แต่ว่า ไพ่สี่เหรียญขึ้นมา คุณต้องรู้จักคุณค่าตัวเองนะ คุณต้องรู้ว่าลิมิตคุณได้แค่ไหน คุณต้องรู้ว่าหัวใจคุณมีค่าแค่ไหน คุณต้องรู้ก่อนว่าตัวคุณมีค่าแค่ไหนนะคะ ไม่ใช่ค่าใช้จ่ายนะ คุณค่านะคะ <laughs> ดังนั้นนะคะ หาคุณค่าตัวเองให้ได้ก่อนนะ แล้วคุณจะเข้าใจ แล้วคุณจะมองเห็นสถานการณ์นี้ชัดเจนขึ้นว่าเขากลับมาเพราะอะไรนะคะ แล้วสิ่งที่เขา option เอ้ย offer ให้กับคุณเนี่ย มันดีแค่ไหนนะคะ มันมากแค่ไหน มันคู่ควรกับสิ่งที่คุณต้องการหรือเปล่า ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ เมย์ก็ยังให้ระวังนะคะ มันอาจจะมี energy เก่าๆ เรื่องเก่าๆ นิสัยเก่าๆ ที่ถึงแม้กลับมาแล้ว มันอาจจะยังแก้ไม่ได้ หรือว่ามันอาจจะยังมีอยู่ ดังนั้นให้เวลานะคะ ศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆ เนาะ มันเหมือนว่าเมย์รู้สึกว่าอันเนี้ยของชาวราศีพิจิกที่เป็นคนโสดมันเน้นจะเป็นเฉพาะคนเก่าโดยตรงนะคะ คนใหม่ๆก็น่าจะไม่มี ถ้าได้เมย์ดูเนี่ยมันเหมือนมันไม่มี มันเป็นคนเก่าๆอาจจะเป็นคนที่คุณรอเขามาตลอดเวลาก็ได้ หรือเขาอาจจะรอคุณมาตลอดก็ได้นะคะ โอเค ไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีพิจิกสำหรับคนโสดคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีพิจิกสำหรับคนโสดคะ TikTok นะคะ ใช้เวลานะ go the distance นะคะ อย่าง เมย์รู้สึกว่าถ้าไพ่ขึ้นมาลักษณะนี้ไพ่บอกว่าให้คุณเลือกที่จะเสี่ยงค่ะ บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่กล้าเปิดใจให้เขาไพ่ขึ้นมาลักษณะนี้นะคะ เป็นไพ่ของความกล้านะ ให้คุณเสี่ยงไปก่อน ให้คุณกล้าเสี่ยงไปก่อน แต่ก็ใช้เวลาดูเขาไปด้วยนะคะ ให้โอกาสเขาด้วย ให้โอกาสตัวเองด้วยนะ เป็นไพ่ที่คุณจะต้องมีความกล้ามากกว่าเดิม แต่เมย์รู้สึกว่า ถ้าในอดีตที่ผ่านมานะคะ เขา เขาไม่เคยแสดงพฤติกรรมอะไรหรือว่าไม่เคยมี action อะไรให้กับคุณ ไม่ว่าคราวนี้เขาจะมีความกล้ามากขึ้นนะคะ จะมี action อะไรที่ชัดเจน จากเขามากขึ้น แต่ว่าคุณเองก็ต้องยังจะยังจำเป็นจะต้องมีกำแพงอยู่นะ เพราะไพ่สี่เหรียญขึ้นมานะคะ ไพ่แปดเหรียญขึ้นมา คราวนี้คุณจะต้องให้เขาเป็นคนลงทุนนะคะ ลงแรงกับความสัมพันธ์ มันไม่ใช่หน้าที่ของคุณอีกต่อไปแล้วนะ สำหรับชาวราศีพิจิกที่เป็นคนโสดนะคะ โอเค ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย ช่วงนี้ทั้งฝุ่นทั้งไวรัสเนาะ เดี๋ยวเมย์ขออนุญาต move on กันไปที่คนมีคู่เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ มาต่อกันเลยสำหรับชาวราศีพิจิกสำหรับคนมีคู่นะคะ ความรักของชาวราศีพิจิกสำหรับคนที่มีคู่แล้ว ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรคะ ไพ่ The World ขึ้นมาช่วงนี้ความรักดูสุขสมบูรณ์ดีนะคะ ไพ่ The Star ขึ้นมามีความหวังใหม่ๆขึ้นมา มีโอกาสจะได้ทำอะไรร่วมกันนะคะ เท่าที่เมย์ดูนะ อาจจะหมายถึงการวางแผนชีวิตร่วมกันนะคะ การทำธุรกิจใหม่ๆร่วมกัน การเริ่มต้นวงจรอะไรใหม่ๆร่วมกัน ไพ่ Hangman ขึ้นมานะคะ ในอดีตที่ผ่านมาน่าจะมีช่วงที่ความสัมพันธ์หยุดไปแหละ นะคะ อืดบ้างนะคะ ช้าบ้าง แต่เท่าที่เมย์ดูตอนนี้ มันน่าจะเป็นช่วงที่ ดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิมมากๆนะคะ แต่น่าจะมีการอืดสะดุดไปนะ ในความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมานะคะ น่าจะมีสะดุดไปบ้างนิดหน่อย นะคะ ไพ่ Justice ขึ้นมานะคะ หลายๆคนมีโอกาสจะได้แต่งงานนะนะคะ หนึ่งไม้เท้า นะคะ คิงถือเหรียญ เจ็ดถ้วย หนึ่งดาบ แม้ว่าคุณทั้งคู่จะไม่งงอีกแล้ว จะไม่สับสนอีกแล้วว่าความสัมพันธ์นี้จะไปในทิศทางไหน จะแต่งงานไหม จะจริงจังไหม มันมีการที่ว่าจะชัดเจนไปแล้วว่าคุณทั้งคู่จะเอายังไง แล้วมันเป็นการตัดสินใจที่ไปในค่อนข้างดีด้วย ไม่ว่าหลายๆคนเลือกตัดสินใจที่จะแต่งงานเลยนะคะ เหมือนหรือว่าได้ได้ความชัดเจนแล้วว่าคนนี้แหละคือคู่ชีวิตนะ ไพ่เดอะซันขึ้นมานะคะ สวยมาก สองเหรียญขึ้นมาเนาะ คิงถือถ้วยนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีพิจิกเหมือนกันกับคุณนะคะ หรือชาวราศีธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกเนาะ ชาวราศีธาตุไฟได้นะคะ คิงถือไม้เท้า เป็นความรักที่คุณทั้งคู่อาจจะแตกต่างกัน แตกต่างแต่ลงตัว แตกต่างแต่สนับสนุนกัน ดุหนุนกันและกันนะคะ ก็คือเป็นน้ำกับไฟเนาะ ที่ว่าอ่ะคุณเย็นเขาร้อน คุณร้อนเขาเย็นนะคะ ถ้าบางทีน้ำเนี่ยเย็นเกินไปธาตุไฟก็คือ ก็คือคอยให้น้ำบางทีเนี่ยนิสัยของธาตุน้ำบางทีอาจจะใจเย็นเกินไปนะคะเรื่อยๆเอื่อยเกินไปบางทีอาจจะอารมณ์อ่อนไหวจนเกินไปบางครั้งเนี่ยก็ต้องมีธาตุไฟเนี่ยมาคอยกระตุ้นให้คุณมีสติบ้างนะบางครั้งอาจจะเป็นหมายถึงธาตุไฟแรงจนเกินไปร้อนจนเกินไปก็จะเป็นคุณนั่นแหละ ที่ ที่คอยไปดับให้เขาเย็นลงบ้างนะคะเนี่ยเป็นไพ่ The Lover เนี่ยแล้วแล้วเป็นที่จริง The Lover เป็นคนรักที่เป็นความรักที่ ทั้งคู่นะคะเกิดมาเพื่อได้เจอกันนะมันเหมือนเป็นหยินกับหยางมันเป็นความแตกต่างที่มันจะกลับเราต้องได้มาเจอกันเพื่อ balance ชีวิตกันและกัน นะคะ ไหนดูซิ ไพ่อยากจะบอกอะไรชาวราศีพิจิกสำหรับคนที่มีคู่แล้วต่อคะสี่ถ้วย เจ็ดไม้เท้าอย่าคาดหวังในความรักจนเกินไปนะคะ เด็กถือเหรียญสิบเหรียญเก้าดาบสุดท้ายแล้วไม่ว่ายังไงอ่ะ คนทั้งคู่ก็ได้ความสัมพันธ์ที่มีโอกาสจะพัฒนาแบบจริงจังไปได้ในอนาคตหรือว่าคุณอาจจะแต่งงานแล้วถ้าอยากมีลูกมีโอกาสมีน้องนะคะถ้าก่อนหน้านี้ผิดพลาดหรือผิดหวังมาก่อนก็มีโอกาสช่วงนี้ให้ลองใหม่มีโอกาสมีโอกาสจะติดนะคะมีโอกาสจะมีน้องได้นะ ดังนั้นนะคะเท่าที่เมย์ดูปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นมันไม่ได้เป็นอุปสรรคที่อยู่ในโลกของความจริงมันเป็นอุปสรรคที่อยู่ในโลกของความคิดอยู่ในโลกของความรู้สึกคุณดังนั้นนะคะไม่ต้องกลัวอะไรมากมายปัญหาที่มันมีตรงเนี้ยมันขี้เล็บมากๆเท่าที่เมย์ดูเทียบกับราศีอื่นๆนะ ปัญหาหลักๆจริงๆที่คุณจับต้องได้จริงๆมันไม่มีมันมีแค่ปัญหาในเรื่องของความคิดคุณความรู้สึกคุณเท่านั้นแหละเท่าที่เมย์ดูยังไงก็ไปได้นะคะแล้วไพ่ดีด้วยนะดีมากๆนะคะ แตกต่างแต่ลงตัวเนาะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีพิจิกสำหรับคนที่มีคู่แล้วคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีพิจิกสำหรับคนที่มีคู่แล้วคะ Building Block นะคะเป็นช่วงที่คุณทั้งคู่น่าจะสร้างเนื้อสร้างตัวกันแล้วล่ะนะ Not for you Fork in the road มันถึงเวลาที่คุณจะเนี่ยไม่ว่าในอดีตที่ผ่านมาเหมือนคุณทั้งคู่ไม่แน่ใจว่าอะไรใช่ไม่ใช่กับความสัมพันธ์คนนี้ใช่ไหมหรือว่าไม่ใช่แต่ว่าแต่ไม่ว่าสุดท้ายแล้วคุณรู้แล้วล่ะคุณจะได้คำตอบว่าคุณต้องการอะไรนะคะมันยังมี Fork in the road อยู่บางทีคุณอาจจะยังรู้สึกว่าเออตัดสินใจไม่ได้หรือไม่แน่ใจแต่ energy ขึ้นมาหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าอะไรต่างๆนานาขึ้นมาไม่รู้สึกว่าคุณจะได้รับคำตอบที่เคลียร์มากขึ้นไม่ต้องทำอะไรค่ะแค่ให้พยายามสร้างความสัมพันธ์นี้ร่วมกันนะคะค่อยๆสร้างกันไปนะคะอะไรที่ไม่ชอบอะไรที่ไม่ใช่ก็ไม่ต้องทำนะคะพฤติกรรมที่อะไรไม่ดีก็อย่าทำเนาะแล้วมันจะชัดเจนขึ้นนะคะหมอกที่มันอยู่ตรงเส้นทางที่คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นหนทางข้างหน้าในอนาคตมาก่อนหรือว่าทำไมมันไปยากจังทำไมมันมีแต่เรื่องหรือว่าทำไมมันไม่เข้าใจกันนะคะ ไม่เป็นไร คุณน่าจะรู้แล้วอะว่า movement แบบไหนใช่ไม่ใช่ เกมแบบไหนเล่นดีไม่ดีนะคะ คุณรู้ว่าคุณจะชนะเกมแบบไหนได้ เพราะว่าเนี่ยเป็นตารางหมากรุก แม้ว่าคุณจะต้องมี คุณทั้งคู่เริ่มที่จะเข้าใจแล้วก็เล่นเกมความรักเป็นได้มากขึ้นนะ ดูแล้วไม่มีอะไรค่ะ แต่ต้องพยายามที่จะลงทุนลงแรงความสัมพันธ์นี้ไปด้วยกันนะคะ สุดท้ายแล้วน่าจะแฮปปี้ ถ้าได้มาดูจากไพ่น่าจะแฮปปี้นะคะ ปัญหาที่มันเกิดขึ้น มันเป็นเรื่องของ มันเป็นในหัว มันเป็นไพ่เก้าดาบกับ Fork in the Road นะคะ มันอยู่ในหัวคุณหมดเลย คุณคิดมาก บางคนอาจจะคิดมากถึงขั้นนอนไม่หลับ กลัวเลิกกัน กลัวไปไม่ได้ กลัวมีลูกแล้วแท้ง คิดทุกอย่าง คิดในเรื่องที่คุณไม่ควรคิดนะคะ บางคนอาจจะทุกวันนี้ยังรักกันดีอยู่ แต่ไปคิดถึงวันที่เลิกกันแล้วก็ได้นะ โอเค ดังนั้นอย่าคิดมากค่ะ ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน มีความสุขอยู่กับอยู่กับปัจจุบัน สิ่งที่อยู่ข้างๆคุณ คนที่อยู่ตรงหน้าคุณ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะคะ ดูแลเขาให้ดีที่สุด ดูแลกันให้ดีที่สุด ใช้เวลานี้ให้คุ้มค่าที่สุด จะยาวนานอยู่กันกี่ปี กี่วัน กี่เดือน เราก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าทุกวินาทีที่อยู่ร่วมกันเนี่ย เราทำให้มันดีที่สุดดีกว่านะ จะได้ไม่ต้องมาเสียใจทีหลังนะคะ โอเค ขอบคุณมากๆนะคะ ไม่มีอะไรแล้วสำหรับชาวราศีพิจิกคนที่มีคู่เนาะ ใครดูดวงส่วนตัวรบกวนเนี่ย Line ไอ ดีที่ไม่ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ สวัสดีค่ะ